เคยมีคนบอกเอาไว้ค่ะว่าเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของมนุษย์ก็คือสุนัข คุณจะทำยังไงคะ ถ้าวันหนึ่งเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของคุณเกิดเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุจนขาพิการเดินไม่ได้ ปัจจุบันเขามีการทำวีลแชร์สำหรับสุนัขค่ะ เพื่อช่วยในการเคลื่อนไหวแล้วก็ทำให้สุนัขไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป เดี๋ยวเรานะคะจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมค่ะ ว่าวีลแชร์สำหรับสุนัขนั้นมีหน้าตาเป็นยังไง ใส่ยังไงใช้ยังไง เดี๋ยวตามเข้าไปชมด้านในกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้กอลลี่อยู่กับคุณหมอมิมี่นะคะ ผู้เป็นเจ้าของ Thai Wheelchair for Dog ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะอยากจะถามถึงจุดเริ่มต้นในการที่มาทำวีลแชร์สำหรับสุนัขอะค่ะ ว่ามีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างคะคะ
ค่ะ เริ่มต้นมาจากสุนัขของเราเนี่ยป่วยก่อนค่ะ น้องเชาเชานะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อ่า มันตัวใหญ่ เดินไปก็ขาลากไปกับพื้นเลย เขาเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทอะค่ะ ขาหลังใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มองหา product นี้เนี่ยในเมืองไทยนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่มีค่ะ ที่มันมีคุณภาพดีแล้วรองรับอาการได้จริงๆ
ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดที่เราคิดอยากช่วยสุนัขเราก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ก็เลยเริ่มการ
ค่ะ
อ่า ทำการออกแบบแล้วก็ อ่า research ออกมา
แล้ววีลแชร์สำหรับน้องหมาเนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่แบบคะ
จริงๆเราแยกเป็นประเภทใหญ่ๆได้สองแบบ ก็คือสองล้อและสี่ล้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สองล้อจะเหมาะใช้งานกับบ้านที่เป็นพื้นเหมือนบ้านสวนนะคะพื้นไม่เรียบค่ะเพื่อความคล่องตัวก็ต้องใช้สองล้อ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าบ้านไหนเป็นพื้นคอนกรีต ก็จะแนะนำว่าสี่ล้อเนี่ยจะช่วยทรงตัวได้ดีกว่า ใส่ง่ายกว่า
อืมค่ะ
ก็จะมองหารุ่นนั้น แต่มีรุ่นย่อยออกมาค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดจะเป็นสี่ล้อสำหรับสุนัขซีเนียร์
โอ้โฮมีใหม่ล่าสุดด้วย <chuckles>
เราจะเห็นสุนัขแก่ที่เดินกระย่องกระแย่งเยอะนะคะ บางตัวเนี่ยเดินจะไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ก็อยากเดินอยากเดินเราจึงมี
<chuckles>
Product รุ่นนี้มารองรับค่ะ
ค่ะ
พยุงทั้งสี่ขาสำหรับสุนัขชราค่ะ
อื มค่ะแล้วนอกจากสุนัขนะคะสัตว์ชนิดใดใส่ได้บ้างคะ
แรกเริ่มเราทำเพื่อสุนัขก่อน ทำไปทำมาน้องแมวก็มาหาค่ะ
ค่ะ
บอกแมวก็แย่นะคุณหมอช่วยทำให้หน่อย
อืม <chuckles>
อ่ะ เราก็วิจัยแล้วก็พัฒนาทำให้แมว
ค่ะ
ต่อมาก็มาถึงกระต่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เฟอร์เรต อ่าล่าสุดก็เป็นหนูตะเภาเม่นแคระแล้วก็วัว
อืม แล้วอย่างเงี้ยค่ะน้ำหนักตัวแล้วก็ขนาดนี่มีผลต่อการเลือกวัสดุมาทำวีลแชร์ไหมคะ
มีผลอย่างมากค่ะ เพราะว่าวีลแชร์แต่ละคันเนี่ยเราออกแบบให้มันเหมาะกับแต่ละเคสนะคะ นั่นหมายความว่าต้องวัดตัวก่อน
ค่ะ
วัดตัวมาเราก็จะมาคำนวณ
ค่ะ
อ่า product เนี้ยกับอายุด้วย กับน้ำหนัก
ค่ะ
เพื่อที่เราจะเขียนแบบค่ะ ให้มัน absorb กับสรีระเขาค่ะ
อืมแล้วมีคำแนะนำสำหรับวิธีการใส่ไหมคะหรือว่าการดูแลสัตว์ที่ต้องใส่วีลแชร์อะค่ะ
ค่ะ วีลแชร์จริงๆเนี่ยต้องถอดนะคะหลายๆคนมักจะถามว่า
ค่ะ
ใส่ตลอดได้ไหม
อืมค่ะ
ตอบว่าไม่ได้ เพราะว่าเวลาใส่มันจะมีการกดพิงของกล้ามเนื้อบริเวณขากับรถ
ค่ะ
ถ้ามันใส่ตลอดเลือดมันไม่ได้ไหลเวียนค่ะ ก็จะเป็นพวกแผลกดทับเกิดขึ้นมาได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องใส่และถอด
อืม การใส่วีลแชร์จะช่วยสัตว์พิการยังไงได้บ้างอะคะ
ช่วยได้เยอะค่ะ เพราะว่ามันออกแบบให้ขาได้มีการใช้งานนะคะก็คือช่วยสัตว์ให้ไม่ให้กล้ามเนื้อเนี่ยลีบหรืองอไปผิดรูปสำหรับท่อนขา
ค่ะ ค่ะ
สำหรับบางตัวที่ขาเนี่ยยังมีการใช้งานอยู่ได้บ้าง
ค่ะ
รถก็จะช่วยออกแบบให้ขาเนี่ยได้มีการหยั่งถึงพื้น ทำให้ขาได้มีออกกำลัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมันก็จะขยายใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ขาไม่ลีบอ่าแล้วก็ช่วยอีกอย่างหนึ่ง
ก็มีการออกกำลังกายด้วย
point สำคัญอะไรรู้ไหมคะ ใช้เดินขับถ่ายได้
ค่ะ
ผลที่ได้รับคือเจ้าของเหนื่อยน้อยลง
ค่ะ อืมค่ะดีมากๆเลยนะคะแบบนี้คุณหมอคะอยากให้คุณหมอฝากคำแนะนำถึงเจ้าของที่มีสัตว์เลี้ยงที่พิการน่ะค่ะว่าเขาควรจะดูแลยังไงอะคะคะ
ค่ะอาจจะต้องดูแลใกล้ชิดนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าสุนัขที่ป่วยลักษณะนี้เนี่ยอาจจะควบคุมการขับถ่ายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เดินไปด้วยตัวเองโดยไม่มีวีลแชร์ก็ไม่ได้ เพราะจะเป็นแผล
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าสุนัขเป็นแบบนี้ขั้นตอนที่หนึ่งคงต้องไปพบสัตวแพทย์ก่อนเพื่อรับการตรวจวินิจฉัยนะคะ ในเบื้องต้นเพื่อรับยา
อืมค่ะ
เสร็จแล้วก็แนะนำว่าวีลแชร์มาช่วยได้นะคะ ช่วยในเรื่องของว่าดำรงชีวิตประจำวัน วิ่งขับถ่าย
ค่ะ
วิ่งย่อยอาหารหลังทานข้าว
อืมค่ะ
มีการ ออกกำลังกายใช้ขานะคะ
ค่ะ
อ่า ถ้าเจ้าของได้ ได้ทดลองใช้แล้วจะรู้ค่ะว่าเจ้าของเองก็เหนื่อยน้อยลง สุนัขเองก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะคุณหมอขากอลลี่ขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอฝากไว้อีกสักนิดนึงนะคะสำหรับมนุษย์เนี่ยอาจจะมองว่าน้องหมาน้องแมวเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงที่น่ารักแต่สำหรับน้องหมาน้องแมวแล้วเนี่ยเขามองว่าเราคือทั้งชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเอาเขามาเลี้ยงต้องศึกษาให้ดีนะคะแล้วก็ตัดสินใจให้ดีให้ความรักความเอาใจใส่เขาอย่าทอดทิ้งเขาเพราะเขาเองก็มีชีวิตมีจิตใจเหมือนกับเราค่ะสำหรับตอนนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงต่อไปค่ะ